ขอบคุณค่ะมาเด้อวิธีนึ่งเห็ดใส่ถุงนะคะแล้วสุกมาแล้วก็ซ้อนถุงอีกนะคะ ใส่แบบนี้แล้วก็จะไปใส่หวดนะคะแบบนั้นเลยเนาะ กำลังนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็คงจะสุก อ้าว สวัสดีค่ะคุณลิงเอารูปเด็ก ที่ไหนมา ใส่โปรไฟล์ สวัสดีค่ะคุณปูนาค่ะน้องวิน ถ้าพี่ไปเที่ยวหาขอเป็น ป่นกบนะ <laughs> 555คุณไหมทองนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณอนุชิตนะคะแคบหมูลำลำนะคะขอบคุณค่ะคุณลิงนะคะ ขอบคุณค่ะนวลจันทร์นะคะปูนาคำใดเนาะพี่สมัยยินดีต้อนรับนะคะ16ท่านค่ะ ที่ถามนี่มัน เหมือนหลานที่บ้านค่ะกำลังฟัน <laughs> หลอเหมือนกันเลยค่ะอ๋อค่ะกำลังฟันหลออีกไม่นานก็ขึ้นค่ะฟันเนาะฟันแท้เนาะ แม่ทีนลืมเปิดเสียงสิ อ๋อ ไม่มีเสียงบอกคะ อ๋อ เปิดเสียงอยู่ค่ะแต่ฝนตกเนาะ ฝนตกนะคะเลยไม่ได้ยินบอกค่ะแอดนวล ทานข้าวอยู่ค่ะคุณลิงคุณสุนันทานะคะสวัสดีค่ะแม่บุญถินเห็ดหน้า จังแม่บุญถินขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะคะขอบคุณค่ะกำลังนึ่งให้ลูกค้าอยู่นะคะลูกค้าสั่งมาเนาะ เหลืออีก2 โลนะคะเหลืออีก2 โลนะคะเพราะว่าสั่งไปแล้ว2 โลเนาะ เดี๋ยวนึ่งให้อยู่นะคะยังไม่สุกเนาะ จะก่อไฟขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เปียกมากเปียกมาก เริ่มขึ้นฟันแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะสุกแล้วเนาะ อ้าว1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวแม่ถิ่นจะลงไลฟ์แล้วจะขึ้นใหม่อีกรอบนะคะเผื่อเห็ดสุกเนาะ เผื่อเห็ดสุกก็นานอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแม่ถินจะลงไลฟ์แล้วค่ะแอดนวลเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อีกรอบนึงเนาะเพราะว่ารอเห็ดสุกก็คงจะนานอยู่เนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะแอดนวลขอบคุณมากๆค่ะ ฝนตกกลับบ้านไม่ได้นะคะก็เลยนึ่งอยู่ที่นี่กันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ FC คุณลุงคุณป้านะคะเดี๋ยวแม่ถินจะลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อีกรอบนึงเนาะเพราะว่าเพิ่งกำลังนึ่งนะคะยังไม่เสร็จง่ายเนาะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณ FC คุณลุงคุณป้านะคะอย่าเพิ่งไปไหนเด้อค่ะถ้ายังไม่ง่วงเนาะอยู่เป็นเพื่อนแม่ถินนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันไลฟ์หน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ เออ นึ่งเห็ดส่งลูกค้า มาเด้อมาเด้ออ้าวทำไมว่าไม่ให้เห็นก็เห็นเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะตอนนี้กำลังนึ่งเห็ดนะคะนึ่งเห็ดนะคะดูองค์ปู่ไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ เห็นแต่ควันไฟเนาะ <laughs> นึ่งเห็ดค่ะ นึ่งเห็ดนะคะ ขอบคุณสองท่านนะคะ มาเด้อ สำหรับคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ กำลังนึ่งเห็ดนะคะ เพื่อพรุ่งนี้นะคะ มี FC สั่งมาแล้ว 2 โลนะคะ เหลืออีก 2 โลนะคะ วันนี้ใครจะสั่งก็สั่งมาได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เสือพาไปเนาะ จะไปที่บ้านหลังใหม่ของคุณลุงคุณป้านะคะ ท่านใด FC ท่านใดจะฝากคุณลุงคุณป้าก็ขอบคุณมากๆ นะคะ เหลือแค่สองถุงนะคะ จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ มาเด้อ มาเด้อ มาดูวิธีนึ่งเห็ดกันเนาะ ก็จะใส่หวดใส่มวยแบบนี้แหละ ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุก เป็นแม่ค้าก็แบบนี้แหละเนาะ <laughs> ต้องได้ทำนะคะ ใครสั่งอะไรต้องได้นะคะ แม่ถิ่นทำให้ทุกอย่างเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ